สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life Podcast คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน FPT ค่ะ EP นะคะก็จะแตกต่างจากเรื่องวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลที่มาฝากค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เกดก็ให้ความสนใจเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของการประสานงานพัฒนาบุคลากรด้วยเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวเกดเองเนี่ยเป็นผู้นำองค์กรฝ่ายขายนะคะทำทีมขายรวมถึง บางทีก็ต้องดีลกับผู้นำองค์กรที่เหนือไปกว่าเราประสานงานด้วยนะคะ มันจะมีคำคำหนึ่งค่ะที่เราเผลอเป็นนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องไปดีลกับคนแบบนี้ค่ะคำที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ คือคำว่า HIPPO ค่ะคำว่า HIPPO นะคะก็ไม่ใช่ฮิปโปโปเตมัสที่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ แต่มันหมายถึงบุคคลนะคะที่มีความสำคัญในองค์กรนะคะ คือ ขยายความคำย่อคือ Highest Paid Person's Opinion คือความคิดเห็นจากคนที่มีเงินเดือนสูงสุดในองค์กรนะคะ หรือในที่ประชุมที่มีการ meeting ให้ความเห็นกันนะคะ หรือบางครั้งคำว่า Hippo ก็ย่อมาจาก Highest Paid Person in the Office นะคะ คนที่มีเงินเดือนสูงสุดในออฟฟิศ เกดได้ บทความนี้นะคะมาจากเว็บไซต์ hrnote.asia นะคะ ซึ่งเขียนโดยคุณธนิสรบุญโชตินะคะ ก็เรียบเรียงมาได้ดีค่ะ แต่ถ้าใครสนใจจะอ่านเพิ่มเติมนะ search คำว่า Hippo HIPPO เข้าไป ในเว็บนะคะ ก็จะเจอแบบบทความแนวนี้เยอะมากนะ ก็ จริงๆแล้วแกทำงานมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ในฐานะผู้นำฝ่ายขายอะ่ะ หลายๆครั้งก็ไม่รู้ตัวว่าจริงๆเราก็คือ HIPPO ตัวหนึ่งนี่แหละนะคะ พอได้รู้จักกับเรื่องนี้แล้วก็ถูกคิดขึ้นมาว่าบางครั้งเนี่ยที่ องค์กรของเราอาจจะไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาไปถึงไหนอะ่ะ เพราะว่า HIPPO นี่แหละนะคะ ก็คือผู้อาวุโสขององค์กรนี่แหละ กลายเป็นว่าทำให้ไม่มีการพัฒนานะคะ มีการควบคุม control แล้วก็เรียกว่ากีดกั้น ทางเลือกใหม่ๆนะคะ ยิ่งยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ กลายเป็นว่าความคิดเห็นของคนทุกคนนะคะที่ทำงานร่วมกันก็ มีผลมีประโยชน์เช่นกันนะคะ วิธีการเดิมๆเนี่ยบางทีไม่ได้ว่าเรื่องเดิมๆที่ทำมาสำเร็จแล้วมันไม่ดีจะละทิ้งไปนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่า องค์กรต้องมีความคล่องตัวนะคะในการปรับเปลี่ยนกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปดังนั้นความคิดเห็นของคนตัวเล็กๆก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะก็ HIPPO เนี่ยนะคะที่พูดถึงเนี่ยก็คือส่วนมากก็เป็นในรูปแบบของหัวหน้าเจ้านายใหญ่ คนที่ทำงานมานานแล้วก็ได้เลื่อนขั้นหรือเป็นผู้บริหารสูงสุดนะคะ ก็คนที่ต้องรับศึกหนักกับ HIPPO นะคะไม่ใช่แค่พนักงานในองค์กรที่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรับฟังแล้วก็ทำตามเท่านั้นนะคะ แต่ที่ยากอีกอย่างคือคนที่ต้องทำหน้าที่มาประสานงานหรือดิวนะคะหรือเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมกลุ่มคนที่เป็น HIPPO อีกทีนึงนะคะ เขาบอกคนที่ลำบากกับเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้บริหารและผู้จัดการที่อายุน้อยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเลื่อนขึ้นมาดิวมาเป็นแบบเดี๋ยวนี้จะเห็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาตำแหน่งสูงค่อนข้างจะเยอะนะคะก็ต้องมีวิธีรับมือแล้วก็สลายกับ Hippo Effect ในองค์กรให้ได้ค่ะไม่เช่นนั้นนะองค์กรของคุณน่ะก็อาจจะย่ำอยู่กับที่แล้วก็ไม่สามารถขับเคลื่อนความคิดใหม่ๆไปข้างหน้าได้เลยค่ะ ทำไม HIPPO ถึงเป็นภัยต่อองค์กรนะคะจากงานวิจัยของ Rotterdam School of Management พบว่า โครงการที่ต้องร่วมมือหรือรับฟังความคิดเห็นจากผู้อาวุโสกว่านะคะ หมายถึงว่าถ้าได้ทำโครงการกับผู้อาวุโสที่ไม่มีใครสามารถจะกล้าขัดได้เลยเนี่ยมักจะล้มเหลวมากกว่าโครงการที่พนักงานและหัวหน้าระดับต้นเนี่ยได้ร่วมมือกันนะคะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเมื่อสมาชิกในทีมที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเปิดเผยเนี่ยทุกคนก็พร้อมจะรับฟังความเห็นอย่างตรงไปตรงมาและมัก จะมองเห็นปัญหาและความผิดพลาดได้มากกว่านะคะกล้าจะพูดแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีกว่าก็จะส่งผลให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยนะคะในขณะที่เมื่อต้องทำงานกับคนที่มีลักษณะเป็น HIPPO ก็คือ มักตัดสินใจโดยยึดจากหลักเหตุผลตัวเองเป็นหลักแล้วก็ส่วนมากบางทีใช้อารมณ์ด้วยก็คือคล้ายๆกับว่า เขาก็เชื่อแหละว่าที่ผ่านมาที่เขามาประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้เป็นผู้นำทุกวันนี้เนี่ยประสบการณ์เก่าๆของเขาเนี่ยมันทำให้มาถึงทุกวันนี้ได้นะคะแล้วบางทีก็มองคนที่อาวุโสน้อยกว่าประสบการณ์น้อยกว่าว่าความคิดเห็นเหล่านั้น ไม่รู้เท่าทันหรอกอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็อาจจะมีถูก แล้วก็อาจจะมีผิดเช่นกันนะคะแต่ทีนี้ก็กลายเป็นว่า ใช้อำนาจหรือใช้อารมณ์มากกว่าเพราะว่าบางทีก็ขี้เกียจอธิบายอ่ะเนาะก็เข้าใจแหละเพราะว่าอย่างที่บอกคือหลายๆครั้งตัวเกดเองก็เข้าข่ายเป็นบทฝั่ง HIPPO ด้วยเช่นกันหลายๆครั้งเกดก็ไปเจอคนที่เป็น HIPPO ด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อไม่อยากฟังความคิดเห็นของคนอื่นก็บางทีก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะก็ เป็นบ่อยๆเข้าก็ทำให้พนักงานคนอื่นๆไม่กล้าขัดแล้วก็กลัวที่แสดงความเห็นออกไปเพราะเดี๋ยวจะมีผลเสียกับ หน้าที่การงานของตัวเองนะคะเขาบอกว่าวิธีเอาชนะ HIPPO ทำให้ HIPPO เชื่องที่สุดนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจภาษา HIPPO แล้วก็เตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะข้อมูลเท่านั้นที่ทำให้ HIPPO เนี่ยรับฟังได้โดยมากแล้วการใช้ข้อมูลในการแสดงความเห็นนั้นจะดูน่าเชื่อถือและดูเป็นมืออาชีพมากกว่านะคะก็ ถ้าในฝั่งของลูกน้องหรือผู้ด้อยอาวุโสกว่าเนี่ย เวลาที่เจ้านายไม่ฟังอะค่ะนะคะก็บางทีต้องดูตัวเองด้วยนะว่าเราอะเตรียมข้อมูลมาดีพอไหมทำให้เขาอะเห็นชอบนะคะเห็นด้วยแล้วก็ มันมีวิธีนำเสนอยังไงนะคะที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เขาเสียหน้าอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยการแสดงความคิดเห็นที่มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ ก็เขาบอกคนที่เป็น Hippo เนี่ยความที่เป็นผู้นำมีความเก่งนะคะก็มักจะสนใจผลลัพธ์ที่บรรทัดสุดท้ายคือ bottom line เป็นหลักดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นวิธีการใหม่เป็นทางเลือกใหม่หรือคำเตือนว่าจะมีผลเสียอะไรบ้างที่ทำให้ผลสุดท้ายแล้วไอ้ bottom line เนี้ยมันจะประสบความสำเร็จได้อะนะคะเขาก็จะฟัง อีกวิธีช่วยสลาย Hippo Effect ในองค์กรก็คือสร้าง psychological safety ขึ้นมานะคะหรือเรียกว่าสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็น ในฐานะผู้บริหารก็ควรคำนึงว่าสิ่งสำคัญสำหรับการประชุมเนี่ยคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะแล้วก็มีการถกเถียงอย่างเป็นมืออาชีพคือเรามาประชุมกันน่ะก็เพราะว่าต้องการจะแลกเปลี่ยนความเห็นกันไม่ใช่มาประชุมกันเพื่อออกคำสั่งประกาศให้ทุกคนนั่งฟังนะคะดังนั้นอันนั้นไม่ใช่เรียกประชุมและเรียกแถลงการนะคะดังนั้นการประชุมจะต้องมีการให้โอกาสในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยแล้วก็มีการถกเถียงอย่างมืออาชีพ แต่ก็หมายถึงวุฒิภาวะของทุกฝ่ายต้องดีพร้อมด้วยนะคะคนที่เป็นเจ้านายก็ต้องมีความนิ่งแล้วก็คนที่เป็นลูกน้องก็ต้องมีความพยายามที่จะนำเสนอด้วยแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าพอโดนขัดนิดนึง อยากเสนอไอเดียดีๆ ก็หยุดและไม่พูดนะคะ ก็น่าจะต้องมีความพยายามในการแสดง ความคิดเห็นนิดนึงเพื่อให้ผลลัพธ์มันเป็นไปได้ดีนะคะ เพราะสิ่งที่คนตัวเล็กจะกลัวค่ะกลัวผลร้ายที่เกิดขึ้นกลัวเดี๋ยวแบบ เจ้านายจะอาฆาตหรือจะมีการลงโทษตามหลังก็จะไม่กล้าพูดนะคะต้องดังนั้นมีความต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในที่ประชุมอะค่ะเขาถ้าคนที่ผู้นำนะคะที่ได้รับการฝึกมาอย่างดีเนี่ย จะไม่รีบเป็นคนพูดคนแรกนะคะการพูดคนแรกเนี่ยเปิดขึ้นมาบางครั้งคือการพูดอาจจะตั้งคำถามหรือเปิดทางแค่เล็กน้อยเพื่อให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นแต่ถ้าคนที่ตัวใหญ่สุดเนี่ยนะคะมีผล มากที่สุดในองค์กรน่ะรีบออกความเห็นก่อนตั้งแต่แรกคนอื่นจะไม่ออกความเห็นอีกเลยนะคะก็จะผู้นำเนี่ยแทบจะพูดเป็นคนท้ายๆด้วยซ้ำนะคะเพื่อจะให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นแล้วก็ต้องแสดงความจริงใจระดับหนึ่งเลยแหละที่บอกว่าพูดออกมาเลยไม่มีผลเสียกับเขาแน่นอน Hippo Effect นะคะก็จะมักเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายองค์กรที่อยู่มานานนะคะที่มีระบบเรียกว่าระบบศักดินาเนาะมีความเหลื่อมล้ำซ้ำซ้อนก็มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขัดขวางไม่ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่จะนำพาองค์กรไปข้างหน้าได้บางครั้งนะคะอาจทำให้องค์กร ล่าช้าถอยหลังก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณรู้ว่ากำลังเกิดสัญญาณ Hippo Effect แล้วนะต้องรีบป้องกันแต่เนิ่นๆหรือบางทีคุณก็ เป็นผู้บริหารที่เป็น Hippo Effect เองลองสำรวจดูนะคะก็ระมัดระวังอย่าให้เกิดวัฒนธรรมที่ว่านี้แล้วก็พยายามสร้างความเชื่อใจในองค์กรให้เกิดขึ้นหมายถึงว่าตัวผู้นำนะคะก็ต้องเชื่อใจ ในพนักงานที่ทำงานหน้างานด้วยนะคะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นที่ดี แล้วก็ส่วนตัวพนักงานเนี่ยก็ต้องมีความไว้วางใจผู้นำด้วยว่าถ้าเสนอความเห็นไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่มาทำร้ายเราทีหลังนะคะ อัลเฟรดอดีต CEO ของ General Motors เคยกล่าวไว้ว่า ทุกครั้งที่มีการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญมันจะไม่เสร็จสมบูรณ์เลย หากไม่มีคนคัดค้านบ้างแล้วหรือไม่มีคนเห็นด้วยบ้าง ผมต้องแน่ใจก่อนทุกครั้งว่าที่ตัดสินใจในเรื่องใดก็ตาม ต้องมีการถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์กันก่อน นั่นจึงจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าอยากให้องค์กรก้าวหน้านะ ก็จะต้องรับฟังซึ่งกันและกันและมีพื้นที่ปลอดภัยร่วมกัน ทั้งฝั่งของผู้นำแล้วก็ผู้ตาม ลองไปนำไปสังเกตดูนะคะว่าเราเป็น HIPPO หรือเปล่านะคะ HIPPO Highest Paid Person's Opinion หรือ Highest Paid Person in the Office ค่ะ ขอบคุณที่ตามกันนะคะ และพบกันใหม่ EP หน้าค่ะเกจะนำบทความดีๆมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ